สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งด้วยพี่น้องครับมื้อนี้กะท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วพี่น้องมีโอกาสได้ออกบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยครับกับมาพ่อคอกควายเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องฝนตกดีหลายควายเพิ่นใหญ่มาหนีน้ำท่วมมาได้พี่น้องครับ กับมาพ่ออีกคอกนึงแล้วเป็นคอกแรกของการเลาะแล้วครับแล้วว่าให้เปิดราคาให้แน่พนะพี่น้องเราอยู่ถึงโน้นบ่มีไหนห้อยมาจากเทียพนะ ผมก็ได้โอกาสกสิมาเปิดราคาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งแหละครับนี่ก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของแล้วก่อนอ้าวตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาแนะนำซื้อท่านผู้ชมรู้จักจากหน่อยนะ
ชื่อพ่อแหล่ครับ
พ่อแหล่บ้านหยังครับ
บ้านหมอนครับ
บ้านมอน ตำบล
ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่น
จังหวัดชัยภูมิเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้สิเปิดจากตัวคุณพ่อมื้อไหน
นี่ว่าที่เปิดสองแม่นี่ละ
สองโคมนี่ตี
สองสองโคม
นี่ตีเอาแม่แรกนี่เด้ครับนี่ตี
ครับแม่นี่แม่แรก
แม่แรกแห้งมานนี่เพิ่นสูงบันไดคุณพ่อสูงหลายซ้ำใดนี่
อันนี้ก็สูง ประมาณ ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
กว่านี่ละ
เป็น
อ่าร้อยสามสิบ
เป็นแม่ลูกบ่ใส่ลูกคนตัวใด
นี่ละลูกเพิ่น
โอ้เปิดแม่แรกนี่เป็นโคมลูกผู้เนาะ
ครับ
ลูกได้จากเดือนครับ
ลูกก็ได้ สี่เดือนนี่ละ
ที่เดือนเพิ่นมีพ่อเล่าดีบ่
สี่เดือน พ่อก็
พ่อทั้งใด
มันดนยังไงล่ะเฮ้ยแนวมันเพิ่นทับมาจะน้ำเพิ่นนะผมเอามานะตัวนี้
โอ้มาแต่น้ำเพิ่นเลยบ่รู้เลย
แมน
แล้วว่าเป็นควายอายุจากปีเนี่ย แม่เพิ่น
ควายก็ บ่ทันได้แก่หรอกครับหากก็ลูกแรกนี่ละเนี่ย
ที่ ลูกแรก แต่ว่าก็จะเป็นควายสายพื้นบ้านอย่างน้อยเนาะ
ครับ
สมเพิ่นแค่แค่จากน้อยเพิ่นเราแหวงกว้างไหมพี่น้องครับนี่ แต่ว่าตำนงตำนี้ก็บ่มีแม่นบอกคุณพ่อ
บ่ครับบ่มี
โอ้หางลามดีดีเด้อพี่น้องว่า
มีตำหนิดอก
หางงามงามควายพื้นบ้านเฮาเนี่ย
แต่ว่าหางยาวอยู่
นี่ครับเป็นควายสายพัฒนาครับเราห้องเราซื้อมาขายไปคือกัน นี่ครับแต่ว่าหางลามดีดีพี่น้องผมเบิ่ง มื้อนี้เราบ่ได้ปล่อยได้อพี่น้องฝนตกดีไหลหางหาคอกโน้นๆมันหมดตา <laughs> แต่ว่าเป็นลูกผู้ลูกก็บ่บ่มีเราที่ชัดเจนหรอกเนาะ
แม่น
เพราะว่าจำบ่ได้ <laughs> เราที่ชัดเจนก็บ่มีสูงร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามสิบห้านี่ละบ่ขาดดอก
นี่ครับ ทางใดก็ค่อยมาเบิ่งมาแยงมาวัดเอาผู้ใดสนใจเนาะ
แม่น
ในราคาแม่ลูกผู้ในท้องในทันผสมอีกบ่ครับ
ยังตัวนี้บ่ทันผสม
โอ้ท้องว่างอยู่เนาะลูกของก็ได้สามสี่เดือนเนาะนี่พี่น้องให้เบิ่งคักๆดูนี่
ท้องว่างอยู่
โอ้แต่ว่าตัวนี้หางลามหางงามดีแม่เพิ่นนี่บ่มีเราติดตามแม่นบ่ มีบ่
แม่เพิ่นก็จักว่ามาจังได๋วนนะผมก็เอามาแต่ต่อเพิ่นมาอีกนี่
ที่ อืม แต่ว่าหางหางควายเรางามอีหลีเด้พี่น้องครับนี่เอาแม่ลูกโคมแรกนี่สิห้องเท่าใดตาย
นี่บ่ห้องหลายดอกนะห้องสี่สิบห้า
ที่สิบห้านี่คือสี่หมื่นห้า
แม่น
สี่หมื่นห้าลูกผู้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
ผู้ใดสนใจก็ค่อยต่อรองสอบถามกันเอาเดี๋ยวเบอร์โทรที่ลงท้ายคลิปครับไปเบิ้งโคมที่สองอีกก้อนครับบานนี่ตัวใดตาบ่เนี่ย ตัวนี้
แม่นี่
นี่อันนี้ก็เป็นควายแบบใดพื้นบ้านอีกบ่
นี่ก็ควายพื้นบ้านเขานี่ละนี่ก็ได้แต่ว่า
อืมพื้นบ้านครับอายุหลายปานใดครับตัวนี้
พอๆกันล่ะครับ
อืม ลูกแรกคือกันบ่
ลูกก็ได้ลูกแรก
อันนี้เด้เป็นโคมแม่ลูกคือกันบ่
ผมแม่ลูกคือกัน
ใช่ลูกเพิ่นตัวใดล่ะ
ตัวพี่
บ่อ้วนอ้วนมุนตี
แม่น
ลูกผู้คือกัน
ลูกปู่คือกัน
โอ้ลูกเพิ่นอายุหลายปานใดคือสงข้าวเน่าเลย
อันนี้ได้ ห้าเดือนแล้วนะห้าหกเดือนแล้ว
ฮะ โอ้ห้าเดือนคือกันคือตัวใหญ่แต่พ่อทั้งใดครับตัวนั้น
ตัวนี้พอเพชร อันนั้น
พ่อเพชรอนันต์โอ้ควายห้าเดือนว่าที่เนี่ยไปแล้วพี่น้องอยากอายกล้องไปแล้ว โอ้วนควาย มีเรากับผมมีเราต่างกันนี่พี่น้องเบิ่งอายุไล่เลี่ยกันมันบ่ตาย แต่ว่าหุ่นก้านเบิ่งดูพอครับ
อืมอันนั้นอันนั้นมันพอเดียวกันนั่นสองตัวนั่นกับเยี่ยมันแต่ว่าคนละแม่
อื ม เนี่ยครับเบิ่งใหญ่เพิ่นโอ้แสดงว่าตัวนี้กับลูกตัวนั้นคือกัน
บ่ตัวนี้มันแม่มันนั่นเอาออกไปแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งคลิปลุ้นเนาะ
แต่แต่ว่าพอเดียวกัน
แต่ว่าตัวนี้เป็นแม่คมตัวพุดนี่พี่น้องครับเบิ่งเอานี่เบิ่งลูกเพิ่น ลูกลูกจากเดือนก็ตา
ลูกปู่ลูกหกเดือน
หกเดือนป้าพี่น้องเบิ่งแข้งขาสูงเข้าหนาวเลยแต่ว่าบ่อยู่น้ำแม่จักแค่ไปเบิ่งแม่ป้าตาแม่อยู่ไกล
บ่
<laughs> ตัวนี้เด้ครับเปิดไปแล้วว่างั้นเพียเข้ามาเบิ่งแม่เพิ่นใกล้ๆดูเพีย เป็นควายลักษณะควายพื้นบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องครับนี่ แข้งขาก็ดีอัตลักษณ์เบิ่งดูหางงามบ่พี่น้องควายพื้นบ้านเฮา ควายไทยๆเฮานี่เพิ่นสิงามเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นโตบ่ใหญ่คือควายเพิ่นพัฒนาซื่อๆอายุก็ไล่เลี้ยงกันนะครับเบิ่งเอา บ่มีตำหนิคือเก่ามันบ่ตาตัวนี้
บ่ครับ บ่มีตำหนิดอก
บ่มีตำหนิหยังเลยครับ <laughs>
บ่
เบิ่งก็เพิ่นอยากเข้ากล้องมันแปลกตาจักหน่อยบ่ได้มาถ่ายคลิปบ่พ้อกันเนาะ เพิ่นก็เลยแปลกตาคนแปลกหน้าพี่น้องครับ ความสูงกับเล้าๆเท่ากันแม่นบ่ตา
ทอกัน
ร้อยสามสิบกว่าๆนี่เนาะ
ครับ
พี่น้องก็ค่อยมาวัดเอาเจ้าของเราก็วัดจากเทียบบ่บู้ซ้อมเบิ่งก็ได้
บ่ มีแต่
เราเลี้ยงควายพื้นบ้านเพิ่นบ่เน้นความสูงนี่ครับ
บ่ บ่มีเวลาวัด
แต่ว่าเพิ่นก็สิไปเอาพ่อดีๆมาทับไว้ตามสไตล์เพิ่นนี่นะพี่น้องเอาโคมที่สองนี่ที่ตาที่ห้องเท่าไหร่เนี่ย โคมลูกผู้นี่
อันนี้ ว่าหกหมื่น
หกหมื่นต่อรองกันได้อยู่แล้วเนาะแม่นบ่
ครับ
ต่อรองกันได้ครับในราคาสองโคมนี่ก็ มักตัวใดก็โทรมาสอบถามเราเด้อพี่น้องครับเบอร์โทรในตาฝากเพิ่นแน่เบอร์โทร
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่หนึ่งสามหนึ่ง
สี่หนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์ พ่อแหล่เด้อพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรมาเอาหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงอยากเห็นกับมาเบิ่งเอานี่ครับอยู่ทางบ้าน โนนคูนมาบ้าน บ้านอย่างบู้พี่น้องจำบ่ได้แล้วก็ค่อยโทรมาสอบถามแล้วเอาครับ
นี่ละมาบ้าน
เดี๋ยวค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับนี่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคอกก็อยู่บ้านของคุณนี่ละ
คอกคอกไว้อยู่บ้านโนนคูนพนันแล้วว่าพี่น้องนี่
คอกแคว
เดี๋ยวสิไปเปิดอีสาวหล่างามๆให้เราอีกคุณเด้พี่น้องตัวบักงามเลย ผู้ใดมักสองตัวนี้ก็โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องครับไปพ้อกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ